สวัสดีค่ะ วาทินีบุตรดาลูนะคะ ชื่อเล่นชื่อเดือนอยู่หมู่ 3 บ้านดง ตำบลตาคง อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ที่นี่นะคะเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของชุมชนหมู่ที่ 3 ดิฉันวาทินีบุตรดาลูนะคะ ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 แล้วก็ทำในเรื่องของการพึ่งพาตนเอง โดยการทำกิจกรรมไร่นาสวนผสม เริ่มจากพื้นที่ 3 งานนะคะ ในเรื่องของศูนย์เรียนรู้นะคะ ก็ได้ทำในเรื่องของการเลี้ยงหมูหลุม ลดต้นทุนการผลิต เรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว การเลี้ยงจิ้งหรีด การเลี้ยงปลากินพืช การเพาะพันธุ์กล้าไม้ ปลูกพืชผสมผสาน แล้วก็การทำกิจกรรมที่เกื้อกูลในพื้นที่เดียวกันให้เกิดประโยชน์สูงสุด การทำกิจกรรมที่เอื้อกับสิ่งแวดล้อมนะคะ คือแปลงทั้งหมดเราจะทำในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์ ลดต้นทุนการผลิตโดยการไม่ซื้อสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะ ก็คือไม่ใช้สารเคมีทั้งแปลง ก่อนหน้านี้นะคะ กิจกรรมของศูนย์เรียนรู้นะคะ ได้ดำเนินกิจกรรมมาเปิดให้ประชาชนนะคะ และผู้สนใจนะคะ ได้เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ทั้งหมดระยะเวลา 15 ปี ดิฉันเองก็มีความมุ่งหวังนะคะว่าตลอดระยะเวลาที่ดิฉันทำในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็จะมีเรื่องของการให้นะคะ หรือว่าทำงานจิตอาสาเกี่ยวกับการให้สังคมนะคะ ได้มาเรียนรู้กิจกรรมที่นี่นะคะ ซึ่งจะเป็นสอดคล้องนะคะกับทักษะอาชีพนะคะ ก็จะมีเรื่องของการทำข้าว ในเรื่องของการทำเมล็ดพันธุ์นะคะ ซึ่งสินค้าที่นี่นะคะ ผลผลิตของการเกษตรทั้งหมดเราจะเน้นนะคะ ผลิตได้ขายเป็น ก็คือเราจะทำแล้วขายเองทั้งหมด การเพิ่มทักษะอาชีพหรือเพิ่มมูลค่าสินค้านะคะ เช่นนะคะ อ้อยคั้นน้ำจากที่เราเคยปลูกอ้อยโรงงานนะคะ ซึ่งขาดทุนต่อเนื่อง แล้วก็เป็นหนี้กับโรงงานนะคะ ปัจจุบันนะคะ เราก็ปลูกอ้อยคั้นน้ำเพื่อแปรรูปเป็นอ้อยคั้นน้ำใส่ขวดขายนะคะ ส่วนใบอ้อยชานอ้อยนะคะ โคนอ้อยนะคะ เราก็นำไปเลี้ยงจิ้งหรีดเพื่อลดต้นทุนการผลิตการเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ ปลายอ้อยนะคะ ที่เป็นใบเราก็จะสับนะคะ เป็นพืชคลุมดินนะคะ ซึ่งท้ายที่สุดก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะคะ ศูนย์เรียนรู้ที่นี่นะคะ ก็จะมีหมุนเวียนการใช้ของเสีย รวมไปถึงการเลี้ยงจิ้งหรีดเพื่อเพิ่มมูลค่านะคะ เราก็จะเป็นศูนย์แม่ข่ายในการดูแลสมาชิกของตำบลที่เป็นกลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีด แล้วก็เครือข่ายอำเภอนะคะ เกษตรกรนะคะ พี่น้องประชาชนนะคะ ส่วนราชการนะคะ ทุกภาคส่วนนะคะ มาบูรณาการมาใช้สถานที่ของดิฉันตรงนี้นะคะ ปัจจุบันนะคะ เรามีพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมด 20 ไร่ 1 ไร่ 2 งานเราแบ่งนะคะ ให้เป็นที่ใช้สอยประโยชน์สาธารณะให้กับหมู่บ้านนะคะ แล้วก็กลุ่มอาชีพนะคะ ได้มามีกิจกรรมร่วมกับศูนย์เรียนรู้นะคะ ศูนย์ที่นี่นะคะ เราก็อยากจะมาพัฒนาในเรื่องของชุมชนนะคะ ให้มีความเข้มแข็งนะคะ พี่น้องประชาชนที่อยู่โดยล้อมรอบนะคะ ก็จะได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมให้ศูนย์เรียนรู้ตรงนี้นะคะ ได้พัฒนาแล้วก็เกิดผลประโยชน์สูงสุดกับประชาชนทั่วไปค่ะ